สวัสดีค่ะหญิง มื้อนี้เห็นบ่จ้ะเมนูเห็ดนะจ๊ะ วันนี้เมนูเห็ดของเรา เราจะเฮ็ดซุปเห็ดเด้อหญิงเด้อ เราจะเฮ็ดซุปเห็ดบดนะคะ อันดับแรกเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ มันยังอ่อนยังนิ่มอยู่นะ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาหั่นเป็นแบบนี้นะคะ หั่นแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปนึ่งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราค่อยจะเอาไปซุปนะคะ ใส่ผัก ใส่งา ใส่พริกป่น ใส่ข้าวคั่วนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยค่ะ หญิงเราสิตำงาก่อนนะคะ ตำงาก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาเห็ดมาตำนะคะ เราจะตำก่อนครึ่งหนึ่ง ใส่ครึ่งหนึ่งก่อนนะจ๊ะ ถ้าเราใส่งาแล้วนะคะ ซุปเห็ดหรือซุปหน่อไม้ ซุปหยังก็อย่านะคะ ที่เราใส่งาแล้ว เราจะบ่ใส่ข้าวคั่วนะคะ จะบ่ใส่ข้าวคั่ว ขั้นตอนการซุปนะคะ ใส่เห็ดที่เรานึ่งลงไปก่อนเด้อหญิง เห็ดนะคะ
บ่เป็นนะ
เอาซิดไหมเนี่ย ใส่อีกนะคะ ใส่ผงชูรสอีกด้วยค่ะ เราจะตำเห็ดให้มันนุ่มนะคะ แล้วจะเว้าค่ะบ่กด อันนี้นะคะเราใส่งาแล้วก็ใส่พริกป่นนะคะ มีงาที่เราคั่วแล้วตำแล้วใส่งาใส่พริกป่นแล้วก็ใส่ตัวหอมนะคะ ขาดบ่